ทางด้านของการตรวจสอบคุณภาพข้าวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทางสมาชิกสมาคมเนี่ยก็ได้ทำเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าทางสมาชิกสมาคมเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งต้องตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็ทั้งโรงงาน อีกอย่างก็คือว่าทางภาครัฐเองนะครับก็มีการเพิ่มเติมมาตรฐานนะครับเห็นว่าจะใช้ทางด้านของอย.เนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบนะครับแล้วก็จริงๆกรมการค้าภายในเนี่ยตรวจสอบเราทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาอย่างที่ได้เรียนบอกว่าเราเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าเราได้ทำอะไรบ้างนะครับจริงๆมาตรฐานการบรรจุเข้าถุงของประเทศไทยเนี่ยนะครับผมถือว่าน่าจะดีที่สุดในโลกนะครับไม่มีประเทศไหนที่ใช้เครื่องจักรในการบรรจุข้าวสารในการขัดในการทำความสะอาดทุกเมล็ดในการคัดเลือกอย่างที่ผู้ประกอบการข้าวถุงไทยได้ทำอยู่แล้วครับจริงๆทางสมาชิกสมาคมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เดิมเริ่มต้นเลยเนี่ยไม่ค่อยสนใจข่าวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นข่าวเท็จ เราคิดว่าเป็นข่าวเท็จแล้วก็เป็นการโพสต์เข้ามานะครับจากผู้ที่ไม่หวังดีนะครับแต่ในวันนี้ที่เราต้องแถลงข่าวเพราะเราก็รู้สึกว่ามันมีการขยายตัวมากขึ้น อย่างไรก็ดีเนี่ยเราเองก็ยังมองไม่มองประเด็นไม่ออกว่าการโพสต์ข่าวอันเป็นเท็จพวกนี้เนี่ยทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ให้กับฝ่ายไหนเลยก็ไม่ทราบว่าคนที่โพสต์ไปเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับในในส่วนของยอดการผลิตเองปัจจุบันตอนนี้ผมเชื่อว่ายังไม่กระทบ นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ยังรับประทานข้าวอยู่เพียงแต่ว่าพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากการที่เดิมเนี่ยเคยซื้อไปเก็บเอาไว้นะครับครั้งละ สามถึงห้า ถุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการซื้อลดลง นะครับมีการซื้อลดลงไปเหลือครั้งละแค่ หนึ่งถึงสอง ถุงซื้อเพื่อให้พอรับประทานไปก่อนเพราะไม่มั่นใจว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการส่งผลกระทบความเชื่อมั่นเรามองว่าทาง สื่อมวลชนน่าจะช่วยเรากู้ชื่อเสียงกลับมาได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่าก็อย่างที่ท่านสมาชิกหลายๆคนได้พูดนะครับมันเป็นผลประโยชน์หลักของประเทศไทยและประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ ทำทางด้านข้าวนะครับทั้งผลิตแล้วก็ทั้งจำหน่ายมาเป็นเวลาหลายสิบปีเป็นร้อยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจริงๆผมเชื่อว่าผู้บริโภคที่เขาเข้าใจนะครับก็มีนะครับคนที่พูดพูดไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ค่อยเคยซื้อข้าวหรอก คนที่เคยไปซื้อข้าวเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมการบริโภคของผู้ซื้อนะครับว่าก่อนที่เขาจะซื้อจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการตรวจสอบที่ชัดเจนเพราะว่าบรรจุภัณฑ์ที่เราบรรจุข้าวสารส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกใส นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเปิดตรวจมองผ่านตัวช่องหน้าต่างต่างๆที่เป็นตัวใสเนี่ยก็จะเห็นคุณภาพของข้าวได้ครับ